เชียร์บอลไปพร้อมกันมันไปพร้อมโค้ชสวัสดีครับพี่ๆ FC และพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันที่ 27 พฤษภาคมครับก็อาจจะดูน้อยหน่อยนะครับแต่ก็พยายามคัดสรรแนวทางดีๆมาฝากกันเช่นเคยครับในวันนี้ครับจะมีพวกประมาณในลีกรองยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นในลีกสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์อาร์เมเนียหรือแม้กระทั่งบุนเดสลีกา2นะครับที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวโค้ชจัดมาให้เช่นเคยนะครับสำหรับคู่ของโค้ชประจำวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับแต่สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็เข้ามาสมัครกันได้ที่ @kc999 ครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของเราครับยังมีตัวเน้นการันตีตัว VIP ไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปบอลไทยบอลกระแสพี่ๆจะเอามาจับคู่หรือว่าแยกเน้นกันก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแถมในกลุ่มเราครับก็ยังมีทั้งกูรูและก็อินฟลูเอนเซอร์ระดับแนวหน้าครับที่คอยให้คำแนะนำแนวทางดีๆมากมายเลยเลยมีอัปเดตแนวทางบอลแล้วก็ดูบอลสด24 ชั่วโมงกันเลยครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็ลองเข้ามาเปิดใจเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้นะครับบอกเลยครับว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกเลยนะครับคู่แรกครับไปดูในศึกฟุตบอลอาร์เมเนียพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างอาราชเคิร์ตเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีม FC โนอาครับอันดับคะแนนรักษาการล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านอาราชเคิร์ตครับอยู่อันดับที่9ครับแข่งไป29นัดมีอยู่23คะแนนครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับ FC โนอาครับเป็นจ่าฝูงในขณะนี้ครับแข่งไป29นัดมีอยู่75คะแนนครับโดยสถานการณ์ของเจ้าบ้านอาราชเคิร์ตครับต้องการคะแนนอย่างมากครับที่จะได้ทิ้งห่างจากโซนตกชั้นนะครับส่วนทางฝั่งของ FC โนอาครับจ่าฝูงครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าดีมากครับเพราะว่านำห่างจากรองจ่าฝูงอยู่12คะแนนครับไปดูฟอร์มการเล่น5เกมล่าสุดของทั้ง2ทีมครับทางฝั่งของเจ้าบ้านอาราชเคิร์ตครับชนะ2แพ้3ครับโดยนัดล่าสุดครับผลงานสะดุดครับออกไปแพ้ BKMA 2-0ครับชนะเวสอาร์เมเนีย3-0แพ้ชิลักยุมรี4-0ชนะ FC กันซาซา1-0และแพ้อารารัตเยเรวาน3-2ครับส่วนทั้งฝั่งของทีมเยือน FC โนอาครับผลงาน5นัดล่าสุดครับผลงานดีมากครับไม่แพ้ใคร5นัดติดต่อกันครับโดยแบ่งเป็นการชนะ3นัดแล้วก็เสมอ2นัดครับโดยนัดล่าสุดครับชนะอารารัตอาร์เมเนีย2-0ครับเสมอรูลาตู3-3ชนะอารารัตอาร์เมเนีย3-1ชนะพิวนิกเยเรวาน2-1และเสมอแวน2-2ครับไปดูสถิติที่พบกัน5นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมครับก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนครับดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับโดยไม่แพ้ให้กับอารัตเคิร์ตเลย5นัดติดครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ครับ FC โนอาเปิดบ้านครับเอาชนะไป2-0ครับในถ้วยอาร์เมเนียครับโดยเกมนี้ครับอารัตเคิร์ตเจ้าบ้านครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับตัวผู้เล่นทีเด็ดตัวคาดหวังของพวกเขาครับเซอร์จี้เมโตยานศูนย์หน้าชาวอาร์เมเนียครับที่กดช่วยทีมไปแล้ว 7 ประตูครับส่วนทางฝั่งของ FC โนอาครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยผู้เล่นคาดหวังตัวทีเด็ดของพวกเขาครับเจอจี้กอนคาโลครับศูนย์หน้าชาวโปรตุเกสครับที่เป็นดาวซันโวล่าสุดตอนนี้ครับประจำลีกครับกดไปแล้ว 20 ประตูครับกับ 4 แอสซิสต์ครับก็พร้อมที่จะลงช่วยทีมในวันนี้นะครับดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของ FC โนอาครับต่อไปครึ่งควบลูกครับซึ่งก็หมายถึงบังคับชนะ 2 ประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยโค้ชมองโดยรวมครับจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาและสถิติการพบกันของ FC โนอาครับมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนเลยครับทั้งด้านอันดับฟอร์มการเล่น แล้วก็สถิติการพบกันมานะครับอลัสเคิร์ตครับดูจะมีปัญหาในเรื่องของแนวรับครับขาดความสม่ำเสมอในการทำประตูครับโค้ชเลือกฟันธงเชียร์ไปที่ทีมเยือน FC โนอาครับมีลุ้นเม็ด2แน่นอนครับคู่ต่อไปครับไปดูในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกา2ครับรอบเพย์ออฟนัดชี้ชะตาการเลื่อนชั้นตกชั้นครับจะเป็นการพบกันระหว่างไอทันบอลชวายครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมซาบุกเคนครับโดยสถานการณ์ล่าสุดของพวกเขาครับเจ้าบ้านบอลชวายครับจบอันดับที่ 6 ของบุนเดสลีกา2ครับต้องลงมารอเล่นเพย์ออฟเพื่อรักษาสิทธิ์ในการอยู่ต่อในลาลิก้า2นะครับในบุนเดสลีกา2นะครับส่วนซาบุกเคนครับจบอันดับที่ 3 ของบุนเดสลีกา3ครับได้สิทธิ์เพย์ออฟเพื่อชิงตั๋วเลื่อนชั้นครับสู่บุนเดสลีกา2ครับโดยนัดแรกครับเป็นทางฝั่งของบาวชวายครับออกไปเยือนชนะ2-0ครับเก็บตุนเอาไว้แล้วนะครับ2ลูกไปดูฟอร์มโดยรวม 5 เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านบาวชวายครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับส่วนทางฝั่งของซาบุกเคนครับชนะ 3 แพ้ 2 ครับสถิติที่เจอกันมา 5 เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับเป็นทางฝั่งของบาวชวายครับดูดีกว่าครับชนะไปถึง 3 ครั้งครับเสมอ 1 ครั้งและแพ้ 1 ครั้งครับโดยเจ้าบ้านบาวชวายครับจะมาในระบบ 3-5-2 ครับโดยผู้เล่นตัวสำคัญของพวกเขาครับลีโน่เทมเปอร์แมนครับกองกลางตัวรุกครับมีความเก๋ามีความโดดเด่นครับในการยิงประตูครับกดช่วยทีมไปแล้ว 6 ประตูครับกับ 2 แอสซิสต์ครับพร้อมลงสนามในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนซาบุเคนครับจะมาในระบบ 3-4-3 ครับผู้เล่นตัวสำคัญตัวทีเด็ดของพวกเขาครับคายบุนเกอร์ครับศูนย์หน้าชาวเยอรมนีครับกดช่วยทีมไปแล้วครับ 8 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ครับก็พร้อมลงในวันนี้นะครับโดยกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของบ้านบาวชวายครับต่อครึ่งลูกครับซึ่งก็บังคับให้บาวชวายต้องชนะสถานเดียวครับโค้ชมองโดยรวมแล้วครับจากผลการแข่งขันนัดแรกที่ผ่านมาครับบาวชวายบุกไปชนะซาบุเคน2-0ครับทำให้โอกาสแล้วก็พวกเขาได้เปรียบอย่างมากครับในเกมนัดที่ 2 ของวันนี้นะครับการเล่นในบ้านครับจะเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมครับแม้ว่าซาบุเคนครับจะมีเกมรุกที่ดีนะครับแต่ต้องหาการยิงประตูครับโค้ชจึงฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านบาวชวายครับลุ้นเม็ด1เม็ด2ได้เลยครับคู่ต่อไปครับไปดูในศึกฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีกครับรอบเพย์ออฟลุ้น ตกชั้นเลื่อนชั้นครับกราสฮอปเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอารัวครับนัดนี้เป็นนัดแรกครับในรอบเพย์ออฟนี้นะครับโดยสถานการณ์ล่าสุดของทั้ง2ทีมครับกราสฮอปเปอร์ครับจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 10 ครับต้องลงไปเล่นเพย์ออฟครับเพื่อรักษาสิทธิ์ในลีกสูงสุดนี้นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอารัวครับจบอันดับ 3 ในลีกชาเลนจ์ลีกครับได้สิทธิ์ลงเล่นเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นในฤดูกาลนี้ครับโดยฟอร์มการเล่น 5 เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านกราสฮอปเปอร์ครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับโดยนัดล่าสุดครับชนะเซนต์กาเล่น2-0 แพ้ซียง2-1 ชนะอีวาดอน5-0 แพ้ FC ซูริก3-0 และแพ้วินเตอร์ทู2-0 ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอารัวครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับโดยนัดล่าสุดเสมอสตาร์ทนิยอนเนียส1-1 ชนะอิทัวกาลูส1-3 แพ้วิว2-4 แพ้ทูน2-1 และเสมอ FC ซาพาเซน1-1 ครับไปดูสถิติที่พบกัน 5 นัดล่าสุดครับก็ดูสูสีกันมากเลยทีเดียวครับกินกันไม่ลงครับกราสฮอปเปอร์ครับชนะไป 2 นัดครับเสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ไป 2 นัดครับโดยเจ้าบ้านกราสฮอปเปอร์ครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนทีมเยือนอารัวจะมาในระบบ 4-4-2 ครับพร้อมลงประจำการในวันนี้นะครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านกราสฮอปเปอร์ครับต่อครึ่งควบลูกครับซึ่งก็บังคับให้กราสฮอปเปอร์ต้องชนะ 2 เม็ดขึ้นไปครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับแม้กราสฮอปเปอร์ครับจะมีฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอในช่วงหลังครับแต่ด้วยประสบการณ์ในลีกสูงสุดและการเล่นในบ้านครับน่าจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบครับในเรื่องนี้ครับในขณะเดียวกันอารัวครับแม้มีผลงานที่ดีในลีกชาเลนจ์ครับแต่การเผชิญหน้าทีมจากลีกสูงสุดครับอาจจะทำให้เขาเล่นผิดฟอร์มก็ได้ครับหรือว่าต้านทานไม่อยู่ครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านกราสฮอปเปอร์ครับชนะแน่นอนครับเป็นไงกันบ้างครับกับแนวทางทั้ง 5 คู่ของโค้ชในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนโค้ชก็เชียร์ไปพร้อมกันนะครับพี่ๆเข้ามาร่วมสนุกพูดคุยกันได้นะครับโดยเข้ามาอยู่ในกลุ่มครับสมัครได้ที่ @kc999 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของเราครับมีทั้งตัวเน้นตัวการันตีตัว VIP ครับพร้อมให้ทุกท่านเอาไปเลือกคัดสรรเป็นชุดเป็นกลุ่มหรือว่าแยกออกมาก็ได้นะครับแถมเรายังมีกูรูแล้วก็อินฟูระดับแนวหน้าครับที่คอยให้คำปรึกษาดีๆครับยังไงวันนี้ครับใครที่ตามมานะครับก็ขอให้ทุกท่านปังๆโชคดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ